ก็เพราะวิบากกรรมนั้นๆนี่คือเป็นครุกรรม ของเรานี่ ถือว่าเป็นกรรมธรรมดาธรรมดา ยังไม่ใช่ถึงครุกรรมไม่เคยฆ่าพ่อฆ่าแม่ ไม่เคยฆ่าพระอรหันต์ไม่เคยทำสังฆเภท ไม่เคยทำร้ายพุทธเจ้า นี่ ก็เป็นปกติแต่ทุกวันนี้อนันตริยกรรมเกิดขึ้นแล้วกับพระ ส่วนมากจะเป็น เพราะอะไรฆ่าบิดามารดาของตัวเอง อย่านะลูกนะ นั่นแหละอย่าขุดดินดายานะอย่าพรากของเขียวนะอย่าจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยม ถ้าจำเป็นต้องรับมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับเป็นผู้ใช้จ่ายให้ พระวินัยเปรียบเสมือนผู้เป็นบิดาของพวกเรานะ เราฆ่าบิดาไหมล่ะ ฆ่าบิดาไหมฆ่าศาสดาไหมล่ะ นั่นเลนรกหลุมที่เราเห็นตั้งแต่เป็นฆราวาสนั่นจึงมีแต่พระเถรเณรจีวัตุกาเป็นไปตกอยู่ในนั้น ไม่ตกยังไงอ่ะ เพราะนี่คืออนันตริยกรรมอ่ะ ฆ่าบิดาตัวเองนั่นน่ะ โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเฉยๆไม่รู้จักบุญคุณของผู้เป็นบิดามารดาเลย คิดจะทำอะไรก็ทำ พอเราพูดขึ้นก็ผิดหมดผิดหมด อะไรผิดอะไรถูกแยกแยะให้เป็นไหมล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมันนะ อีบอกว่าเรานี่ผิดอีกว่าหมู่ว่าพวกว่าคณะอีกที่น่าเอานะลูกนะ นี่คือความเป็นจริงนั่น ถ้าหลวงปู่ไม่พูดล่ะ แล้วใครจะพูดล่ะ แต่หลวงปู่ไม่ทำใครจะทำล่ะ มองแดนนี่มีแต่ฆ่าพ่อตัวเองฆ่าพ่อตัวเอง พระรูปไหนเองมาก็ฆ่าพ่อตัวเอง ฆ่าแม่ตัวเองฆ่าบิดาฆ่าศาสดาอยู่นั่นแหละ ออกจากพระโอษฐ์แก้วนี่พระทัยที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้านะ เราเป็นลูก ที่ดีหรือว่าเป็นลูกที่เลว นั่นแหละอนันตริยกรรมห้ากับพระทุกวันนี้จึงเต็มโลกเต็มสงสาร เราจะทำบุญกับพระกับสมณะไหมล่ะ หรือเราทำบุญกับอะไรกับพี่นาวนะลูกนะ ถ้าเราไม่กล้าไม่อาจไม่หันไม่พร้อมใจกันเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาก็มีแต่จมกับจมนะลูกนะ ใครจะว่าเราเป็นอั้งยุ่งอั้งยี่มาปมมาเฟียเป็นพระนอกรีดเป็นพระไม่ดีก็แล้วแต่เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่สิ่งที่เราทำนี่ถูกต้องดีงามตามหลักคำสอนของผู้เป็นบิดา หลวงปู่ไม่สามารถฆ่าบิดาของตัวเองได้ หลวงปู่ไม่ใช่พระเลวๆซ้ำๆเหมือนหมู่เหมือนคณะเหมือนครูบาอาจารย์นะ หรือจะเอายังไงหลวงปู่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องของพวกนั้น แต่ว่าหลวงปู่ว่าหมู่ว่าพวกว่าคณะเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ ของใครของมันนะ โตกันทุกคนแล้วแกใกล้จะเข้าโรงกันแล้ว สมควรที่จะรู้บุญรู้บาปรู้ดีรู้ชั่ว ยิ่งบรรพชาอุปสมบทมาเป็นพระเป็นสมณะ เต็มภูมิแล้วน่าจะมีสติกำลังปัญญา เป็นพระเป็นสมณะบ้าง อันนี้คนละโลกเลย สักแต่ว่าบรรพชาอุปสมบทมา สักแต่ว่าบวช หัวล้นเปล่าๆไม่มีประโยชน์ใดๆนี่ ไหนล่ะพระไหนล่ะสมณะ พอเราพูดผิดหมดผิดหมด นั่นแหละอนันตริยกรรมห้าเนี่ยครุกรรม พระตัววันนี้จึงทำครุกรรม ฆ่าบิดาฆ่ามารดาตัวเอง ฆ่าพระอรหันต์ ทำสังฆเภท ทำลายพระพุทธเจ้า กรรมห้าอย่างนี้รวมกันไม่หมดเลยกับพระเราที่ทำทุกวันนี้นะ หรือจะเอาไงมาค้านกัน จะเห็นหลวงปู่เรียกว่าอะไร ฆ่าบิดามารดาไหม ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ไม่เชื่อฟังพระพุทธเจ้าดูที่ ฆ่าพ่อตัวเองไหม ทำลายหลักธรรมหลักวินัยฆ่าพ่อตัวเองไหม พอหลวงปู่พูดขึ้นเรื่องธรรมเรื่องวินัย ก็บอกว่าหลวงปู่ผิดหาเรื่องแล้วใส่ร้ายละต่างๆนานาแล้ว ทำสังฆเภทไหม ฆ่าธรรมฆ่าวินัย จับจ่ายใช้สอยเงินทองขุดดินดาหญ้า ผ้าของเขียวทำสิ่งต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ให้กระทำ ฆ่าพระพุทธเจ้าไหม เพราะหลักธรรมหลักวินัยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า พระเจ้าอะไรมาสอนกันอีกล่ะ เป็นผู้วิเศษกันหรือไง นั่นส่วนมากก็จึงไปลงไปโน่นหมดนะ เพราะเป็นอนันตริยกรรมห้าพระเถรเณรจีอุบาสกิกาเป็นผู้กระทำเอง พอหลวงปู่พูดขึ้นผิดหมดเลย เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้น หลวงปู่อยากเห็นความปรองดองสามัคคีกันเกิดขึ้นในพุทธศาสนา เอาธรรมเอาวินัย เป็นครูเป็นบาเป็นศาสดายกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมแล้วปฏิบัติตามมันจะตายหงตายหากันหรือไง หรือจะเอายังไงอีก หรือจะเอาอะไรมาสอนกันล่ะ พอหลวงปู่พูดผิดหมดแล้วหาเรื่องแล้วด่าแล้ว พระก็ด่าแล้วมหาก็ด่าแล้วเอ้ามหาเรียนทำไมอ่ะ ก็อย่างนั้นเรียนที่อภิธรรมปิฎกนี่ไอ้พระวินัยปิฎกนี่ ถ้าผมพูดผิดนั่น ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษาล่ะเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่ต้องรักษา รักษาเท่าที่รักษาได้ เมื่อเราไม่สามารถจดจำได้หมด เดี๋ยวก็รักษาใจให้บริสุทธิ์ ถือไปที่ตำรามีอยู่นี่ ข้อไหนที่ผิดพลาดไปแล้วเราก็กราบขอขมาเพราะเราเผลอหรือ เราไม่มีเจตนาลามกจกกระเพด เราก็ตั้งสติใหม่หรือรักษาใหม่ ยังถือว่าไม่ใช่เป็นคนที่ฆ่าบิดามารดาตัวเอง ยังถือว่าไม่ใช่ผู้ที่ฆ่าพระพุทธเจ้า แต่ทุกวันนี้มันเจตนาเลยนี่ แล้วมันจะบริสุทธิ์ผุดผ่องได้ยังไง เราจะเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ยังไง ดูเอานะลูกนะ ว่าเราพูดขึ้นนี่มันผิดหมดผิดหมด นั่นแหละอัตตโนนาโถตนเลเป็นที่พึ่งของตน ต้องพึ่งตัวเองละ พึ่งธรรมพึ่งวินัยก่อนละ นี่คือพึ่งตัวเอง อย่าพึ่งผู้ครูพึ่งบารูปไหนที่นอกธรรมนอกวินัย เหมือนกับตัวของพวกเราเองทำสังฆเภท เหมือนกับตัวของเราเองฆ่าบิดามารดาฆ่าศาสดา ทำลายพระพุทธเจ้า พี่นาวนะลูกนะ พอหลวงพูดขึ้น มันไม่เข้าหูหมู่คณะครูบาอาจารย์ ก็เป็นนี่แกะดำในฝูงอีกนะ แต่หลวงปู่ไม่โทษทานหรอก จะด่าจะฆ่าจะหาเรื่องหาราวไงเราก็ไม่โทษทาน เพราะเราจักไม่ทำอนันตริยกรรมห้าเหมือนหมู่เหมือนคณะเหมือนครูบาอาจารย์เหมือนอุบาสกสิกา รับทราบตามในนี้ การทำชั่วอีก ไม่มีในพจนานุกรมของหลวงปู่น้อยญาณวโร จะเอาไงมาสอนกันแหละ ถ้าไม่เอาความสดความจริงมาสอนก็จะเอาอะไรมาสอนกัน ไม่มีในพจนานุกรมของหลวงปู่นะ ที่จะทำชั่วอีก หลวงปู่จักไม่ทำชั่วอีกตลอดอนันตกาล นี่คือพจนานุกรมหลวงปู่น้อยญาณวโรอย่ามายุ่งนะลูกนะ อยากจะด่าก็ด่าเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย อยากจะฆ่าก็ฆ่าหลวงปู่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่จะให้หลวงปู่ทำชั่วเหมือนหมู่ฆ่าบิดาฆ่ามารดา ฆ่าพระอรหันต์ฆ่าพระพุทธเจ้าทำสังฆเภทหลวงปู่ไม่ทำกรรมห้าอย่างไม่มี ที่หลวงปู่จะแตะจะต้อง ก็แล้วแต่หมู่คณะครูบาอาจารย์จะทำ ผมก็ไม่เข้าไปเข้าไก่ จะเป็นเปรตเป็นผีเป็นเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยผมก็ไม่เข้าไปเข้าไก่ นั่นความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น หรือจะเอายังไงอีก เอาอะไรมาสอนกัน ถ้าไม่เอาหลักคำสอนพระเจ้ามาสอน เราเป็นศาสดาเองกันหรือไงเราเป็นผู้พิเศษกันหรือไง ผมบวชมาหวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น ผมบวชมาผมต้องการเป็นพระอรหันต์ผมบวชมาด้วยความศรัทธา งั้นการปฏิบัติ ผมจึงก็ปฏิบัติตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น ไม่ใช่ว่าผมเพิ่งเป็น จิตเข้าสู่ กระแสบุญตั้งแต่เป็นฆราวาสไม่มีการทำบาปอีก ศีลห้าก็บริสุทธิ์ศีลแปดก็บริสุทธิ์ศีล227ข้อก็บริสุทธิ์ตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น สอนตัวเองดีแล้ว ค่อยมาสอนลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ยกเว้นพวกที่ไม่เคารพ ก็สอนไม่ได้เพราะพวกเป็นประธานบารมะ โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเฉยๆไม่มีประโยชน์ ใส่ชุดขาวหรือปฏิบัติธรรมตามวัดวารามเฉยๆไม่มีประโยชน์เพราะความเคารพไม่มี ศรัทธาต้องเริ่มก่อนทุกสิ่งทุกอย่างอินทรีย์จึงจะแก่กล้า พละห้าอินทรีย์ห้า ถ้ามีความศรัทธามันจะ แก่กล้าแล้วเป็นบุญเป็นกุศลได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ มีบาปอกุศลเข้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นแหละ นี่